ตอนนี้ก็จะเดินไปทางด้านหลังวัดขุนจันทร์นะครับ ซึ่งจะออกไปทางองค์พระใหญ่นะครับ เชิญรับชมครับ หลังจากดูทางภายในวัดแล้วนะครับ ต่อไปจะเดินย้อนกลับไปทางด้านหลังวัดขุนจันทร์นะครับ เราก็เดินออกไปตามกำแพงสีทองนี้นะครับ ซึ่งจะไปออกทางด้านหลังวัด ด้านซ้ายมือนี่จะเป็นเขตวัดนะครับ ซึ่งจะมีกุฏิวัดและมีพระจำวัดอยู่ เดินมาถึงตรงนี้ชักปวดขานั่งพักแป๊บ พอหายปวดขาแล้วก็เดินต่อนะครับ อันนี้ออกไปทางหลังวัด เราจะเห็นองค์พระใหญ่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นเป็นด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังขององค์พระนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากสวยงาม ทีแรกว่าจะเดินไปดูองค์พระใหญ่ใกล้ๆ แต่ทีนี้มีปัญหาเรื่องขาก็เลยว่าจะเดินกลับนะครับ อันนี้เป็นป้ายชื่อวัดนะครับ วัดขุนจันทร์ แต่ว่าเป็นประตูด้านหลัง ต่อไปแอดจะเดินกลับไปทางประตูด้านหน้านะครับ บรรยากาศภายในวัดก็ร่มรื่นดีนะครับ ยังมีผู้คนเดินไปมาอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่ามีคนเดินไปมาน้อยอยู่นะครับ ก็เดินสวนไปแค่คนสองคนแค่นั้นเอง นี้เราจะมาถึงตรอกวัดขุนจันทร์ด้านซ้าย แล้วเราก็จะเดินออกไปตรงไปทางด้านหน้าวัดนะครับ ก็จะมีรถผู้มาร่วมพิธีศพของผู้วายชนอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงกลางวัดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเดินไปทางหน้าวัด ติดตามชม EP ต่อไปนะครับ